กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฒโน วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง อยู่กับป่า ใจไม่ป่า พารู้ตน จิตใจวน เวียนในธรรมนำสุขใส อยู่กับป่า ภาวนา พาสุขใจ คอยแก้ไข ให้จิตใจ ใฝ่นิพพาน ธรรมชาติคือธรรมนำชีวิต กรรมลิขิต คิดดูรู้แตกฉาน เพ่งกายจิต ไม่ใช่เรา มาเนิ่นนาน วันคืนผ่าน มารในเราเผามันไป